สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหานะครับการทำเว็บแอปแล้วก็มี sidebar นะครับ แล้วก็เวลาที่ใช้งานเนี่ยนะครับมันก็จะมีตัว แฮมเบอร์เกอร์ <coughs> สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหา Sidebar Bootstrap 5 Responsive นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับผมเข้ามาทดสอบดูแล้วชอบมากเลยนะครับเพราะว่ามันจะมีตัวแฮมเบอร์เกอร์อยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราเทียบกับ YouTube เนี่ยครับมันจะคล้ายๆกันเลยนะครับเวลาที่ YouTube เนี่ยเราคลิกตัวนี้นะครับมันก็จะเปิดมาแบบนี้เห็นไหมครับแล้วมันก็สามารถซ่อนเมนูนะครับแล้วก็เห็นแค่ตัวแฮมเบอร์เกอร์เมนูนะครับตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับมันจะมีแฮมเบอร์เกอร์เมนูแล้วก็เวลาคลิกตัวนี้มันก็จะซ่อนตัวเมนูไว้ทำให้เราได้ใช้เนื้อที่ในเว็บของเราเนี่ยเต็มที่เลยนะครับ ซึ่งในคลิป YouTube นี้นะครับเขาได้แชร์โค้ดไว้นะครับนี่ข้างล่างนี้นะครับนี่มาชี้เป้าให้นะครับ เลื่อนมาที่เพิ่มเติมนะครับ เสร็จแล้วเลื่อนไปที่ GitHub ตรงนี้นะครับนี่เราคลิกที่ GitHub ขึ้นมาครับ จากนั้นเราก็มา copy index นะครับ script แล้วก็ JSS ของเรานะครับ style CSS ไม่ใช่ JSS โทษทีนะครับ เนี่ยครับเราก็จะได้ตัวนี้ไปใช้งานนะครับซึ่งวิธีการ copy code นะครับ ผมได้สอนไว้หลายคลิปแล้วนะครับก็คลิกเข้าไปแบบนี้นะครับแล้วก็ไปสร้างในแอปสคริปต์ของเรา copy index อย่างเงี้ยนะครับเรามา copy ตัว script JS แล้วก็ style CSS นะครับแล้วก็เอาไปพัฒนาต่อได้เลยนะครับ ในตัวอย่างนี้ผมได้มาลองทดสอบเป็นลักษณะนี้เลยนะครับก็พอเรา เปิดหน้าขึ้นมาครั้งแรกเนี้ยนะครับนี่นะครับเราก็สามารถที่จะได้เนื้อที่เต็มๆเลยนะครับ ทีนี้เวลาเราจะใช้เมนูนะครับเราก็แตะไปที่แฮมเบอร์เกอร์เมนูแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะทำเป็นลิงก์ด้าน sidebar เนี่ยด้านข้างเนี่ยนะครับว่าเรา คลิกเปิดหน้านั้นหน้านี้นะครับเนี่ยทำยังไงนะครับก็ได้ทำคลิปสอนไปหลายคลิปแล้วก็ มานำเสนอในเรื่องของตัว sidebar นะครับซึ่งมีตัวอย่างที่น่าสนใจมากชอบตรงที่มันได้ใช้เนื้อที่เต็มๆเลยนะครับเวลาที่เราใช้งานก็สะดวกดีด้วยนะครับยังไงก็ไปลองใช้นะครับ บริการหรือว่าไปใช้โค้ดตรงนี้มาพัฒนาต่อนะครับต้องขอขอบคุณนะครับเจ้าของคลิปนะครับ Codz Sword นะครับที่มาทำคลิปดีๆแล้วก็แชร์โค้ดให้เราได้ใช้งานนะครับ ยังไงก็ไปลองใช้กันครับสวัสดีครับ